สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เล็กนะคะ Mummy Esan U K กลับมาอีกแล้วนะคะ มาเดิมมาเดิมมากินข้าวงายกันจ้า ตอนนี้เวลาตอนนี้ what time is it now, babe?
Late.
ดึกแล้วนะจ๊ะ กินข้าวกัน ดึก
Nine o'clock, sorry.
อืม เพราะว่าอยากลูกอยากเต้านะจ๊ะ ลูกเต้าขึ้นไปข้างบนกันแล้วก็เลย ทอดไก่นะจ๊ะ วันนี้มีไก่ กรอบกรอบนะคะ จะบอกให้ หมักนานมาก marinated overnight ก็คือหมักข้ามคืนนะคะ ลองกัดกันก่อนอืม
Nice.
กรอบมาก อืม แล้วก็มีแจ๋วบอง chili paste, asparagus, broccoli, cauliflower ไก่เนี่ย ในภาษาอังกฤษเนี่ย chicken แม่นบ่นอกจากมันจะแปลว่าไก่แล้วนะ มันแปลอย่างอื่นได้ด้วยนะคะฮู้บ่เวลาฝรั่งอ่ะ เขาจะเปรียบเทียบคนที่ขี้ขลาด you อย่าขี้ขลาดนะ อะไรอย่างเงี้ย บางทีเขาจะใช้คำว่า chicken don't be such a chicken อะไรอย่างเงี้ยขี้ขลาดนักนะ you นะอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้าเขาบอกว่า you อ่ะขี้ขลาดอะไรอย่างเงี้ยนะ you are such a chicken โอ้ย ปากเบอร์เนาะ
Or just say you are a chicken.
มึงเด้อมึงเด้อมึงปากเด้อ You are a chicken
Well, you don't think. Uh, oh. <laughs>
เอามันต้องค่อยได้ accent ไง You are such a chicken
Yeah.
บอกเร็วๆด้วยบัดทีนี้ You are such a chicken
Mm-hmm.
จำหัวแม่หรอกว่าเหมือนภาษาพ่อภาษาแม่เขา บอกเร็วๆดิ
Mm-hmm.
Speak speedy.
You are such a chicken.
You are such a chicken.
Mm.
Did I say it right?
Yeah.
ลองดูพวกเจ้า You are such a chicken.
Mm. Very good.
โคตรขี้ขลาดเลย you อ่ะนี่นะแต่คำว่าขี้ขลาดจริงๆ ในภาษาอังกฤษคือคำว่า coward พูดดิ
Coward.
I said it right. uh, Am I pronounce it right now?
Say again? I think so. Again?
Coward
Yeah, very good.
อืม คือคำว่าขี้ขลาด แต่คำว่าไอ้ไก่ มึงอย่าลูกไก่หลายลูกเจี๊ยบหลาย เป็นคำเปรียบเทียบเฉยๆนะคะ
Babe, what is in this sauce? You seen that?
ปลาร้า
Very.
ยูกินเหรอ
Yeah. Tiny little dip. My asparagus.
ผู้ใดบอกให้กินเนาะ ผู้ใดบอกให้กิน ฝรั่งกินแจ่วบอง
I lit.
อร่ อยไหม
I just. It's nice, but it's so look, look. Nothing. Hardly any. Just dip.
เอา you ก็ต้องคุย you know คุย
No. Oh.
คุยคือการ
No, you want to kill me?
ตุ้ยขึ้นมาแบบนี้
Oh.
scoop it up นะคุย in English ในภาษาอังกฤษคือ
Scoop.
scoop it up
Yeah, I know.
เอา I ไม่
Dip.
I ไม่ได้สอน you I สอนคนไทยเหรอ
Okay.
ที่มันบอกว่าหูแล้วพี่บ้าเอ้ย Like you compare you use chicken for something else or not
Hello. Um.
apart from coward?
No.
No, just that. Oh yeah. แล้วก็ chick นะ แปลว่าผู้หญิงด้วยนะ แปลว่าสาว แปลว่าสาวๆ อะไรเงี้ย เพราะว่า chick มันคือแบบไก่ที่ยังเด็กอยู่ อืม
What, what for?
อ๋อ อันนี้ไม่เข้าใจว่าเมียพูดถึงอะไร ไม่ต้องเข้าใจดอก กินไป
Okay.
Oh that chick หรือจะเป็นฝั่งอเมริกาก็ไม่รู้นะ เราได้เคยได้ยินในหนังไง เราได้ยินในทีวีไง
Bird.
เขาเจอ เออเออที่นี่นะ ที่อังกฤษนะ เขาจะใช้คำว่า bird แปลว่า bird นี่แปลว่านกใช่ไหม แต่เขาจะใช้ bird นี่แบบว่าผู้สาวผู้สาวอะไรอย่างเงี้ย เห็นผู้สาว อ๋อ มึงมีผู้สาวติ you มีกิ๊กเหรอ you มีสาวเหรอ อะไรอย่างเงี้ย เขาจะใช้ว่า you got a bird อะไรอย่างเงี้ย คนอังกฤษเขาจะพูดอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นฝั่ง น่าจะเป็นฝั่งอเมริกาที่ใช้คำว่า chick that chick oh you got a chick อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ chick ก็คือคือคือไก่นะ ไก่ chicken นี่แหละ แต่เขาเปรียบเทียบเป็นสาวๆนะ โอเค ทีนี้แม่ไก่ก็คือ hen เขาถึงเอาคำว่า hen do ก็คืองานสละโสดของผู้หญิง เพราะว่าเขาจะไปเป็น เขาจะไปเป็นแม่คนแล้วจะไปเป็นแม่ไก่ก็คือ hen นะ ไก่ตัวเมีย ไก่ตัวแม่ hen ไก่ตัวผู้คืออะไรวะ cockerel cockerel the male
Cockerel?
cockerel
Hmm.
so the male chicken
Maybe.
rooster อืม ไม่ cockerel ก็ rooster นี่แหละ rooster น่าจะเป็นฝั่งทางอเมริกามั้ง rooster อย่างนี้นะ บ้านเฮาคือกับไก่โต้งอ่ะ อืม ไก่โต้งอ่ะ rooster นะ ไก่ตีไก่โต้งอ่ะ ไก่ตัวผู้อ่ะ นอกจากฝรั่งนะก็จะพูดไม่เหมือนเราด้วยนะ ไก่บ้านเขายังขันไม่เหมือนเราอีกนะรู้ไหมบอกว่าไก่บ้านเขาสิบอกว่า ไก่ร้องกุ๊กกุ๊กแม่นบอกอยู่นี่เขาสิบอกลูกเขาว่า The chicken go cluck cluck เขาสิวางสิเด้นั่นแหละ
Hmm.
<laughs> Your chicken go cluck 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 cluck.
Yeah.
<laughs>
What do your chickens go?
กุ๊กกุ๊ก
Well, they're Thai, aren't they? They speak a Thai language.
<laughs> That's what I'm saying. <laughs> Our chicken speak different languages as well.
No.
แล้วทีนี้ um what baby chick go?
<laughs> I don't know.
จิบจิบ
Yeah. Cheep, cheep.
โอ้ไก่น้อยเว้าภาษาเดียวกัน <laughs> ไก่น้อยเว้าภาษาเดียวกันนะคะแต่ไก่ใหญ่เว้าคนละภาษาปัจจุบันไก่ตัวผู้ขันได้ปัจจุบันคอกคูดูดูดู something like that ได้เนี่ย
Cock-a-doodle-doo.
<laughs> คอกคู ดูดูดู
No, I fucking idiot.
แต่ไก่ตัวผู้ภาษาไทยเด้อบัดนี้อย่างคันว่าจังได๋ลืมแล้วแม่เอกเอกเอกเอาบ่บ่แม่นโอกอีโอกโอก
No, we for chicken we say bark, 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 bark. Chicken.
ป๊อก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 เหรอ
Yeah.
กุ๊ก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 ไง When you call chicken, how you call chicken?
I I never called a chicken. We don't have.
ป๊อกป๊อก ป๊อกป๊อกอย่างนี้แบบ
They're already. Like I take it to the supermarket to buy it. It's already in a packet.
Ask your friend, ask your friend Basis, he
Oh.
got chicken pets.
He says, "Oi, mate,
อืม
come here."
<laughs> แต่อยากว่าขนาดไก่ก็ยังขันบ่คือกัน ก็เว้าสู่กันฟังเนาะจ้ะ กินไก่ก็เว้าเรื่องไก่คำศัพท์ไก่ๆ <laughs> จำไว้เว้ากับฝรั่งเด้อ Don't be such a chicken วางสิเด้อ Eat แจ่วบอง Don't be such a chicken ใส่ได้นะคะ แต่ถ้าจะเอาคำแบบหยาบนะ Can we say the rude the rude one?
What's the rude one? Mm. No.
Why you compare a coward to a woman bit?
Uh, probably it's a pussy cat, I thought.
เหรอ
Mm.
เป็นอวัยวะเพศแมวใช่ไหม It's a
Pussy cat, I think.
cat bit, not not a woman bit.
I think so. No, that's you, Lamog.
<laughs> โอ้
You turn it into a...
โอ้ เขาเอามา จาก
But it is naughty. I don't know. I don't know.
โอ้เขาบันไดเขาเอามาจากอวัยวะเพศแมว อวัยวะเพศแมวตัวเมียนะคะ ไม่ใช่อวัยวะเพศผู้หญิง แล้วเขาบอกสงสารเป็น <laughs> You already said it out.
Huh?
<laughs> A pussycat, you already said it out. You you
Oh yeah. No, you can say pussycat.
อ้าวแล้ว pussycat ไหมแล้วเขาบอกสั้นๆนะไหมเรื่องเบียร์พูดสีจริงๆนะเขาก็คิดว่าอวัยวะเพศผู้หญิงใช่ไหม
I don't know. Or,
But I just don't get it. It doesn't make sense why you go
no, sometimes it doesn't.
because I I thought it's meant a
Yeah. It's like saying don't be a willy.
woman before whole my life.
It doesn't make sense.
<laughs> That's why I thought, why you compare to that? Because that bed is where we give birth to a child and it's not coward.
No. It's,
She's brave.
she's brave. She's use, useful as well.
<laughs> Exactly.
Mm.
นี่มาเปรียบเทียบว่า
I didn't make the rules. I don't know.
คนขี้ขลาดเป็นอวัยวะเพศหญิงเด้อทนทานสิตายนะคะ ทั้งออกลูกทั้ง นั่นล่ะนะว่าบ่ถูกต้องภาษาอังกฤษเนี่ย อืม โอเค เรามีแขกรับเชิญมาแจมนะจ๊ะ <laughs> We got guest อ่ะขยับมา ขยับมาให้ daddy ได้นั่งด้วย
Someone's sniffing behind. There's nothing down there, Pex.
เห็นบ่มื้อเจ้ามานั่ง มานั่งดู Mummy Esan UK นะคะ
Mm.
บ่ได้น้ำลายแตกอย่างเดียวนะบอกภาษาอังกฤษได้พร้อมเอาไปมากน่ะเผลอๆน่ะอืมถ้าบอกเจ้าอะกกลิ้นอ่อนๆนะ ดีบ่ดีเว้าเก่งกว่าข่อยอีกเด้ข่อยกกลิ้นแข็งแล้วเนี่ยเพื่อสิเว้าได้ใช้เวลาเป็นสิบปีนะคะ Asparagus ตุ้ยแจ๋วบอง ถ้าตุ้ยก็ scoop it up ถ้าจิ้มก็ dip นะคะ dip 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 เนี่ย
Can you hear that?
หืม
Can you hear that?
โอ้มาอีกคนแล้วอ๋อ
Oh, oh. The nutter is here. See, come and get in. There he is. <laughs> Oh, why do you have to go by the front?
เอาอย่า ไปกวนหน้ากล้อง
Not anymore.
<laughs> Come back here then, mate.
โอ้ยไปเลียหน้ากล้อง
You go behind. There you go. You want some chicken?
บ่เป็นพักกันนอนเบิดเหรอ
<laughs> Yes.
แตกออกมาเบิดทุกคนน่ะ
Where's my kiss?
Ow.
Where's Daddy's kiss? You come all this way. Oh, right here.
Yeah.
Right there. Come on.
จะกินไหมบรอกโคลีน่ะ เซแดน
Oh, your favourite.
เซแดน
Oh,
Ah, good boy.
my favourite.
S A S M R A S M R
You wanna get in there? You can't see yourself in there.
Yeah. Eat, eat, eat it. Eat it close to the microphone.
Oh yeah, go to the close to the mic. Go, go, go.
มาแล้วมาแล้วมาโอ้มาแล้วไปไหนลูก ไปไหน ไม่นี่ไม่ microphone is here.
No, this mic, this microphone.
Come.
Come round. Oh, no, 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 you gotta be quiet and eat.
อย่าเชา
It's like a rabbit.
นี่คือวิธีการล่อลูกกินผักนะคะ โอ้ another one. เออ ไม่ต้องอ้าเลยขนาดนั้น another one. You got be quiet, yeah. Say A S M R.
Say please subscribe to our channel.
Please subscribe to our channel.
ไม่ต้องไปอมหน้ากล้อ ง
Thanks for watching.
<laughs>
Bye.
We're not going.
Daddy, what?
<laughs> Oh, he's moved it.
ทำไมต้องไปไปอมหน้ากล้องทำไมไม่เข้าใจเนี่ยอ่ะ
See if I can do it with my foot.
G C fix it.
เนาะ
Strip on your laptop.
สงสัยต้องได้ไปแล้วล่ะค่ะ เพราะว่า
Ah.
ตัวปวดมันเยอะ
I think they might be smudged. Yeah, your head's smudged. He's left a smudge on it, hang on.
ไปเลี่ยหนาก ล่อง
I can see the smudge.
กล้องมัวนะคะ
Oh, there's actually broccoli on it.
แถมผักติดอยู่นะ
Right, sorry, hang on.
ผักติดอยู่หน้ากล้อง
Go on.
หันกล้องมาทางนี้หน่อย Daddy เออ Daddy, turn it to see then. Yeah, that's it. Can you tilt it up a little bit?
And then
Oh my God, that's it. <clears throat> Okay. Hi, you have you have to do A S M R. Yeah, go on. <laughs>
<laughs> ah! Let me see closer.
Yeah, you gotta get close and eat it. Go on then. Eat it. Make noise with your mouth.
Let's do together with mommy, yeah?
Get what pie. Ah! Ah!
อะไร อะไรน่ะ
Zach, what have you been teaching him?
Nothing.
เดี๋ยววันนี้ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนแค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมจำไปใช้นะคะศัพท์ภาษาอังกฤษ Say then come here say goodbye เนี่ยมาสวัสดีครับตรงนี้ไม่ต้องไปเรียนหน้ากล้อง
สวัสดีค่ะ
จะตะโกนทำไม
Say it again.
จะตะโกนทำไม
No.
Say thank you for watching. Bye.
Thank you for watching. But
Subscribe. Bye.
uh, uh, uh.
Say say อย่าลืม subscribe
Subscribe and press the button.
อ่ะ speak speak ไทยก่อน Say อย่าลืม อย่าลืมสับตะไคร้
No.
No อะไรล่ะ เอาบรอกโคลีคืนมาเลย No, I'm just joking. Say don't forget to subscribe
Tank's still going.
Don't forget to subscribe and click the button.
and put the button.
Yeah. Bye.
<laughs> Bye.